ค่ะร้านชื่อ Sawasdee โคโคดีนะคะ สินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกมะพร้าวทั้งหมด เพราะตัวมะพร้าวเนี่ยมันจะช่วยมันจะมีมอยเจอไรเซอร์แล้วก็วิตามินอีเนี่ยช่วยบำรุงผิวบำรุงเส้นผมอยู่แล้วค่ะ คือเราจะเป็นเน้นเป็นน้ำมันมะพร้าวโลชั่นมะพร้าวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมะพร้าวทั้งหมดนะคะ และก็จะเน้นแพ็กเกจที่อยู่ในกะลา แล้วก็จะมีเซตสำหรับเป็นพวกของชำร่วยของขวัญปีใหม่ของที่ระลึก พวกนี้ก็จะเน้นเป็นต่างชาติส่วนใหญ่ก็จะชอบแพ็กเกจพวกพวกนี้นะคะ เพราะข้างในมันจะเป็นขวดที่บรรจุผลิตภัณฑ์ต่างๆข้างในอะค่ะ